สวัสดีครับพบกับพี่ปุ้ยนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอน intro ที่เหมาะสำหรับมือใหม่ที่จะ ฝึกแกะเพลงแล้วก็ฝึกเล่น intro นะครับโดยเพลงนี้มีชื่อว่าเพลงแสดงอาการของเม้ก อภิสิทธิ์นะครับจาก จอนนี่มิวสิค นะครับต้องขอบคุณต้นฉบับมาณที่นี้ด้วยเอาละวิธีการนะครับเรามาเล่นยังไงเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะพาน้องฝึกไปทีละขั้นตอนช้าๆก่อนอื่นเลยน้องๆจะต้องตั้งเสียงให้ตรงกับพี่ก่อนนะครับ โดยตัวนี้พี่เรียกว่าการตั้งเสียงแบบ E standard นะครับ สายหนึ่งเป็นเสียง E ครับ สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E ครับผม intro เพลงนี้ก็จะมีคอร์ดอยู่ไม่กี่คอร์ดเองนะครับ ก็คือคอร์ด F แล้วก็คอร์ด C แล้วก็คอร์ด D minor C B flat C อันนี้ก็คือคอร์ดตอน intro นะครับ ทีนี้ลูกโซโล่นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลูก intro นะครับประมาณนี้นะครับ ลองไปฟังกับต้นฉบับด้วยนะครับ อ่า ตัวแรกพี่ปุ้ยจะเล่นสายห้า ใช้นิ้วชี้นะครับ สายห้ากับสายสี่ อ่า เราดีดสองครั้ง แล้วก็ทีนี้นะครับ สายสี่ ช่องห้า แล้วก็มาเล่นสายสาม ช่องสอง แล้วก็ขึ้นมาเล่น อ่า กลับมาที่สายสี่เหมือนเดิมนะครับ ช้าๆนะครับ อันนี้คือวลีแรกนะครับ วลีต่อมา อันนี้ก็เล่นคล้ายๆกับตัวที่แล้วนะครับ แต่เราจะเริ่มเร็วหน่อยหนึ่งก็คือจะมีสายห้าช่องสาม อันนี้เราจะเล่นต่อกัน อ่า เร็วๆอย่างนี้ หรือใครจะดีดลงลง นี่ก็ได้นะครับ ทีนี้ตัวนี้เหมือนเดิมครับ สายสี่ช่องห้า สายสามช่องสอง อ่า ตัวนี้จะดีดสองครั้ง ห้านะครับ สาย สาย อ่า สี่ช่องห้า อ่า ต่อกันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อมา ทีนี้มันจะเล่นสอง สองโน้ตข้ามสายกัน โดยพี่ปุ้ยจะเล่นสายสามช่องสอง สายสี่ช่องห้า เนี่ยสลับกันไป ต่อมาสายสามช่องห้า อ่า อ่า เล่นอยู่ข้างบนนะครับ สามช่องห้า แล้วก็สี่ช่องห้า สามช่องสอง อ่า สี่ช่องสาม จบด้วยโน้ตสายสี่ช่องห้า แค่นี้เองนะครับ ง่ายๆนะครับ โน้ตไม่กี่ตัว แต่ก็คือการฝึกก็คือให้น้องๆพยายามใช้นิ้ว อ่า ใช้นิ้วทุกนิ้วให้ ให้ชินนะครับ ก็อยากให้มีกำลังนิ้วด้วย เอาละ เรามาเริ่มช้าๆกันนะครับ ครับผมก็หวังว่าคงจะเป็นแนวทางสำหรับการฝึกนะครับสำหรับการแกะเพลงสำหรับน้องๆมือใหม่ที่ฝึกเล่นโซโล่ควรที่จะฝึกจากช้าๆก่อนนะครับแล้วก็ฝึกจากทำนองง่ายๆเพลงต้นฉบับพี่ปุ้ยใส่ไว้ข้างล่างนะครับใน description ก็สามารถที่จะเข้าไปฟังต้นฉบับแล้วก็ฝึกตามได้ตัวนี้คือคอร์ดตรงเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นครั้งแรกแล้วก็ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับส่วนอยากให้พี่ปุ้ยสอน intro หรือโซโล่หรือสอนคอร์ดเพลงอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างเดี๋ยวพี่จะค่อยๆทยอยทำให้แบบช้าๆแบบจับมือเล่นอย่างนี้นะครับคลิปนี้พี่ต้องลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการเล่นกีตาร์ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ